เรื่องที่เป็นประเด็นในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเรื่องของ เด็กที่มีกระดูกสันหลังคดนะครับในเด็กที่มีการสะพายกระเป๋าหนักเกินไปนะครับทำความเข้าใจเรื่องของกระดูกสันหลังคดก่อนนะครับซึ่งกระดูกสันหลังคดในเด็กเนี่ยนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามสาเหตุด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งเกิดจากกระดูกสันหลังคดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับสองเกิดจากโรคทางพันธุกรรมนะครับแล้วก็สามก็คือเกิดจาก สภาวะสุขภาพของเด็กอย่างเช่นในเรื่องของโรคทางด้านสมองหรือว่าโรคทางด้านกล้ามเนื้อนะครับที่ทำให้มีการจัดเรียงของกระดูกผิดปกติไปนะครับ ซึ่งการเกิด กระดูกสันหลังคดในเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการที่เขาต้องแบกกระเป๋าเป็นประจำทุกวันนะครับแต่มันก็อาจจะทำให้ มีผลกระทบระยะยาวก็คือทำให้น้องเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอาการปวดหรือว่าจะทำให้เกิดบุคลิกภาพของน้องเนี่ยเสียไปนะครับป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาพวกนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องมาเช็คในเรื่องของการแบกกระเป๋าของน้องในแต่ละวันเนี่ยนะครับว่าเหมาะสมไหมนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับอย่างเช่นน้องหนักสามสิบกิโลกรัมเนี่ยก็กระเป๋าไม่ควรหนักเกินสามกิโลกรัมนะครับแล้วก็ขนาดของกระเป๋าเนี่ยนะครับก็คือระยะห่างไม่ควรไม่ควรกว้างเกินระยะไหล่ของน้องนะครับ แล้วก็สามนะครับกระเป๋าเนี่ยตำแหน่งไม่ควรที่จะอยู่ต่ำเกินไปแล้วก็ควรที่จะแนบแนบกับบริเวณกระดูกสันหลังของน้องนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการแบกกระเป๋าเนี่ยถ้า น้องเริ่มมีอาการรู้สึกปวดหลังเนี่ยต้องต้องให้เขาพักหรือว่าวางกระเป๋าลงบ้างนะครับสี่เลยนะครับก็คือถ้าเปลี่ยนชนิดของกระเป๋าเนี่ยเป็นลักษณะกระเป๋าแบบลากได้ก็โอเคครับผมส่วนเรื่องของการที่เกิดกระดูกสันหลังคดเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องสังเกตอาการของน้องนะครับก็คือหนึ่งถ้าเกิดว่าน้องมีอาการไหล่สองข้างไม่เท่ากันนะครับหรือกระดูกสะบักมีการ นูนไม่เท่ากันนะครับหรือว่าสะโพกของน้องเนี่ยมีลักษณะสูงต่ำไม่เท่ากันอันนี้อาจจะเป็นลักษณะของโรคกระดูกสันหลังคดนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นภาวะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องพาน้องมาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ